ปิยมหาราชานุสรณี 114 ปีแห่งสวรรคต พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักของปวงชน พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สวมชีพคม กราบไหว้ อภิวาท พระ ปิย มหาราช เลิศฟ้า ทรงพระ เมตโตภาส เลิกทาส ชนแห่ ทรงพัฒนาไทยล้า เลืองล้ำ ไทยเกษม พระ ปิย มหาราชเจ้า สยามินทร์ จ ป ร.ภูบินทร์ ผ่านเผ่า ดุจราชเทพบดินทร์ ประดิษฐ์ ไทยแล พระ อัจฉริยภาพ ปกเกล้า ประมุขแก้วกิจดาการ องค์พระพุทธเจ้าหลวงไทย พระกฤษดาเกรียงไกร เกิกก้อง พระ ทรงคุณโอไทย ประทีปโลกเอ่ย พระราชา กรณียกิจป้อง ปกเกล้า ชาวไทย จตุทัศศตวรรษ ได้ ชะ นำการ สวรรคต พระ ภูบาล ราชเกล้า นี้ก รไทย ราชอนุสรณ์ รำลึก เอ่ย ขอ กราบลง แทบเท้า เทิดไทย เหนือเศียร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย และมูลนิธิเปรียญธรรมสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประพันธกรโดยดร.บำรุง พันธุ์อุบล อุปนายกคนที่ 5 ฝ่ายต่างประเทศ เปรียญธรรมสมาคม ขับเสภาโดยดร.กัญญรัตน์ คำคุณเมือง หัวหน้าสำนักงานกรรมการเหรัญญิกเปรียญธรรมสมาคม